แปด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 ค่ะ ต่อเลยพี่
ลาดพร้าวเดอะ โอ้ย เจ้าเลยครับเจ้าเลยครับสาวๆขึ้นมาแล้วโอ้โหขึ้นมาด่วนเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยนั่งรถเมล์อะไรแบบนี้เนี่ย ใครให้นั่งแต่ชุดยักษ์ ยืนจะกี่ครั้งแล้วว่าดูที่กระโปรงยักษ์อยู่เลย ตายแล้วทำไมต้องให้บอกทุกงานเก็บนมด้วยเออนี่ดิอุ้ย
พระนะไม่ใช่ผี
เออขอโทษค่ะพอดีพวกหนูเป็นพริตตี้อาจจะแต่งตัวโป๊นิดนึงนะคะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอจ๊ะ
อ๋อคืออีพวกนี้ชาติที่แล้วคงขโมยลูกนิมิตวัดมาค่ะ อืมดูแลตัวเองดีๆเข้าเก็บนมด้วย แม่ว่านะ นั่งเถอะไม่ต้องห่วงชุดยับแล้วหาที่นั่งเลย โอ้ขับยังไงเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ
โรคจิตเจ๊เจ๊ คนลามเหรอ
เออคือคือว่าคือ
ลามเหรอ ฮะ
ไม่ไม่ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ไม่ใช่คือหยุดหยุด คุณกำลังใส่ความผมคุณเอาหลักฐานมายืนยันไหนกล้องวงจรปิดไหนเพมาเลยดีกว่า
ไม่ต้องกล้อง ชัดเลยตรงนี้แข็งแต่ตรงอื่นไม่แข็งก็มีนะ ตามมือมา ตามมือมานั่งแน่ นั่ง แล้วก็ให้ เฮ้ยทำอะไรที่หลังอย่าบ้ากามเข้าใจไหม หืมเค็มติดมือเลยนั่งประจำที่แล้วเอาเสื้อขึ้นมา ไปล่อหูล่อตายิ้มก็กระตุ้นคนนะเด็กไปนั่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วแต่งตัวอะไรตัวอะไรมา เน่แต่ละคนนี่แต่งตัวอะไรมาไม่ให้เกียรติรถเมล์ไม่น่ารัก นั่งไปเลย
พุท
โด
พุท
โด
พุทโธ
ไปไหนกันหมดอ่ะ ไม่ลงมาลงอีนมใหญ่ลงไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เหรอครับ
ลงเมื่อไหร่ผมลงไปแล้วไม่ปลุกแล้ว
เอ้าไม่รู้เห็นคุณหลับอยู่นะครับผมไม่อยากกวนครับ
ไม่ปลุกแน่เลยอ่ะ ไม่ลงน้ำเนี่ย
เฮ้ยเงียบๆหน่อยเฮ้ย
ต้องลงก่อน
ไม่ ไม่
เล่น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 
เฮ้ยคุยอะไรกันวะ
อะไร
เนี่ยรถเมล์มาแล้ว
เดียวแป๊บเดียว
ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิเก้า
เร็วรถเมล์มาแล้วเร็วเร็ว
มาอ่ะคนละร้อย
มา ไปไปรถเมล์มาแล้วเร็วรอด้วย
เก้าเลยครับเก้าเลยครับเก้าไวเลยครับ ไปเลยพี่
เฮ้ยทำไมผู้ใหญ่ไม่ลุกให้เด็กนั่งเลยวะ
อ่าเด็กปกตินั่งก็ว่างเยอะแยะนั่งสิให้ใช้มืออีกแล้วมั้งเนี่ย แม่
โกรธผมเรื่องอะไรอ่ะ ไม่รู้ ผมขอโทษ ไม่รู้
คุยกับใครเหรอ
ไม่รู้
เสือกเองอะ
ทำอะไรอ่ะ
เติมแป้ง
อืมจะโตมาเลยนักหนาหน้าขาวอย่างกับแพงวัดแล้ว
น่ารักปะล่ะ
น่ารักตายหลายลิง
สวยตายควาย
ตัวไหนควาย
มึงด้วย
จอดไปหน้าเลยลูกพี่มีคนจะขึ้น
เดี๋ยวเอ็งรู้ได้ไงว่าจะมีคนขึ้นอ่ะ
อืม
มันรู้ได้ยังไงวะ
นี่ไง
ตบที่หัว
โยมทำไมลำบากขึ้นทางหน้าต่างเลยเร็ว
ได้เลย
เออหน้าต่างกันดีกว่า
ลงไปช่วยเขาสิ
โอ้ยนี่ไม่มีใครช่วยอะไรกันเลยเหรอวะ
โอ้ยยกขึ้นมาขึ้นมายก
เร็วเร็วสิ
เฮ้ย
โอ้ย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 
ไปดึงหัว
หัวเนี่ยโอ้ย
ไป
ไปด้วย
ไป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 
โอ้ย เร็วเร็ว ตายเอาเอาตายเอาเอียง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 
ไปไป
เอียงเอียง
นี่โยมสองคนเนี่ยไม่ไม่คิดจะช่วยอะไรเขาเลยยังไง
มันผิดไม่ได้
หลวงพ่อครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เสร็จแล้ว เนี่ยเห็นไหมขนาดคนบ้าเขายังมีน้ำใจจะช่วย
ผมไม่ได้บ้านะครับหลวงพ่อ ผมมาสมัครนักร้อง ดูไว้ครับ
โอ้โห
ชื่ออะไรอ่ะ
เทพิทักษ์แอสละครับผม
เชิญค่ะ
ครับ
อ้าวอ้าวจะไปไหนอ่ะให้เธอมาร้องเพลงค่ะ
เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปจะชูบีดับบีดูก็แล้วกันเพราะเคยโดนทำอะไรอย่างนั้นมันเลยฟังใจ
พ่อหยุด
เชิญค่ะ เชิญกลับบ้านเลยค่ะ
แน่ใจนะมึงไม่ใช่เฮกเกียร์
เอาออกรถเลยนะลงสิโอ้โหขวางอะไรกูล่ะไปนั่งนั่งนั่งออกรถเลย
ไอ้หนู นี่มันรถสายอะไรเนี่ยรับทุกอย่างเลยหรือไง
อย่าบ่นมากเลยหลวงพ่อชีวิตมนุษย์นะมันก็มีค่าเหมือนหมดทุกคนนั่นแหละ
แฮ่เฮียอะไรเนี่ยโอ้ยตกใจหมด เป็นไรอะโยม
จะพาลิศไปส่งโรงพยาบาล
ลิทเดอะสตาร์
ลิศสีดวง
อะไรน่ะ
เขาป่วยหลายโรคเลยครับตอนนี้ครับเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคหัวใจแล้วก็เป็นความดันขึ้นครับหลายโรคมากเลยครับ
ไม่น่ามึงก็เป็นไร
ผมสักมาครับหลวงพ่อ
อาจารย์ที่ไหน
ข้างในคุกครับหลวงพ่อ
อ๋อตามสบายจะไม่ถามแล้วจ้ะ
เฮ้ยพี่นกตะคุม ขับออกจากอู่มาตั้งนานแล้วทำไมผมตามทันวะ
พูดแล้ววะพูดดังๆหน่อยตากูไม่ดี
หูไม่ดี
ทำไมมีอะไร
อัดกันสักหนึ่งถนนไหม
มึงท้าใครให้แว่น
เอามึงอะพี่
กูขับรถเมล์กับพ่อกับแม่มึงยังไม่เดินเฉียดกันเลยไอ้เวน
โอ้ยทุย
อย่าไปยอมพี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้วจัดไป กูนี่แชมป์รถเมล์ตั้งแต่เป็นสเปิร์มเว้ย
มึงเตรียมกล้องส่องทางไกลนะเอาไว้ส่องตูดรถกูได้เลยไอ้หน้าเขาศอกหมาโอ้โห
ปากดีเหลือเกินไอ้หัวอันท่าอูด
โอ้โห
กูจะบอกให้นะเว้ย
อะไร
สายชิวอย่าโชว์ skill เหนือเว้ย
มึงจะเก่งพูดดีกว่าแน่ๆจริงมึงใช้ความเร็วกูดูไหมให้ไอ้หน้าเกลือควาย
โอ้โห
พี่พอจะลงแล้วนะ
จะลงก็รีบลงไปไป
คิดถึงอ่ะ
คิดถึงอะไร
โอ้ยไปเจอกันตอนเย็นนะคิดถึง
เจอกันตอนเย็นเดี๋ยวก็ลงสักตีนเมียกูหรอก ช่วยจะอ้วกไป
ลงแล้ว เปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยเดี๋ยว ไปบอกคนขับรถมาด้วยนะชีวิตมีค่าอย่าซ่ากับพอวอลเกอร์
โอ้ย
ทุยว้ายหัวหนู
โทษมึงมาเกะกะทำไมเนี่ยนี่จะบอกให้นะมึงแข่งกูเสร็จมึงจะรู้ว่ากูเนี่ยวินซอฮอเว้ย
พี่พอ ไปเลยพี่พอ
เด็กขึ้นมาที่หัวเว้นเนี่ย นี่หัวมึงหลอกไฟกันหม้อเนี่ยฮะพ่อ
ไปเถอะชีวรกูเปียกน้ำหมดแล้วเนี่ย
ผู้โดยสารอันเป็นที่รักยิ่งจ๋า ถึงเวลา จิกเกาะได้เลย Let's go
โอ้มันดีมาแล้วพี่เร็ว ไปเลยพี่ผมเชื่อมือพี่อยู่แล้ว ไปมาแล้วมาแล้ว